สีไม่เคยด่างนะครับสีเดิมทั้งคันจากโรงงานน็อตไม่มีขยับช่วงล่างไม่มีดังเบรกยังเหลือหนาๆนะครับออกคันนี้ไปบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอน สวัสดีครับสวัสดีครับก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับบ่ายๆนะครับวันนี้ก็จะมาเจอกับ ผมนะครับรถตู้นะครับปกติเราจะมาเจอกันตอนเย็นนะครับวันนี้ก็จะมาไวกันนิดหน่อยนะครับแต่ตอนเย็นก็ยังเป็น รถตู้เหมือนเดิมนะครับแต่จะเป็นรถตู้อะไรนะครับคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็รอติดตามชมกันได้นะครับนะครับวันนี้ผมก็จะมากับรถ Ventury นะครับตัวปี สองพันสิบเจ็ด ตัว G เครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด ไม่เคยติดแก๊สสภาพ เก้าสิบ เอา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแล้วกันในราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทสภาพเดิมๆให้ดูกันก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับ เงาวับนะครับสามารถส่องหน้าได้นะครับเป็นกระจังหน้าสองชั้นนะครับของโตต้าออกแบบมาให้มันดูเหมือนแข็งแรงบึกบึนทนทานมากขึ้นนะครับไฟหน้ายังดูใสๆนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกลูกค้าประวัติดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลยขึ้นอยู่กับประวัติลูกค้าเองหรือใครจะเอาดอกเบี้ย นะครับพิเศษนะครับเข้ามาเลยนะครับกฤษฎากู๊ดคาร์ประตูผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัว G นะครับประตูจะเป็นแค่ประตูดูด นะครับแตะไปนะครับประตูก็จะดูดเองนะครับนี่คือ Ventury ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว G นะครับแล้วก็สีนะครับจะเป็นสีขาวมุกสีเนียน ไม่เคยทำสีสีไม่เคยด่างนะครับสีเดิมทั้งคันจากโรงงานน็อตไม่มีขยับช่วงล่างไม่มีดังเบรกยังเหลือหนาๆนะครับออกคันนี้ไปบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอน ดูนะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับอันดับแรกเลยที่จะต้องส่องให้ดูนะครับท่านลูกค้าครับอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับให้ดูกันนะครับอย่าเพิ่งไปไหนกัน นะดูแม้กระทั่งนะครับ ข้างๆนะครับตะเข็บสติกเกอร์นะครับทุกจุด นะเราให้ดูเพื่อนะครับลูกค้าที่อยู่ทางบ้านจะได้เห็นทุกซอกทุกมุมเม็ดอาร์คนะครับรางน้ำฝนแล้วดูนะครับข้างในนะครับรางประตูนะครับทุกจุดนะให้เห็นกันนะครับว่ารถไม่มีโดนไม่มีอัดก๊อปปี้ถ้าเกิดรถโดนมาจากทิศทางไหนก็แล้วแต่รถนะครับตัวถังนะครับรอบคันจะไม่เดิม นะผมบอกก่อนว่ามันจะไม่เดิมอ่าตัวนี้นะครับทำมาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเบาะเดิมๆนะครับ จะเป็นหนังปกติ ไม่มีตัวนี้ขึ้นมาแต่ตัวนี้นะครับ เป็นเบาะทำกึ่ง VIP มานะครับทำให้นั่งสบายขึ้นนะครับและตรงนี้นะครับก็พอดีนะครับรองนะครับต้นคอรองนะครับหัวนั่งสบายๆนะครับดูนะครับว่าช่องนะครับระหว่างทางเดินเป็นยังไงบ้างแล้วก็เบาะข้างหลังนะครับทำเป็นนั่งสามคนนั่งเบาะใหญ่ๆนะครับไปประมาณ เจ็ดแปด คนกำลังดีไม่อึดอัดและนั่งสบายทุกคนพื้นรองอย่างดีนะครับพื้นรองอย่างดีและตรงนี้ก็เป็นนิ่มๆแล้วดูความใหม่นะครับความใหม่นะครับไม่มีแม้แก่ ขี้ดงขี้ดินขี้ฝุ่นไม่มี มันใหม่จริงๆนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับนี่ทำให้ดู เห็นไหมครับใหม่จริงๆนะครับเราไปต่อข้างหลังครับนะให้ดูนะครับว่าตั้งข้างหลังนะครับเดิมไฟท้ายไม่มีแตกไฟท้ายใส ตะเข็บนะครับดูได้เลยนะซูมมาทีละจุดเอาให้เห็นกันทีละชัดนะครับคราบกาวไล่จากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คนะครับ นะครับดูนะครับจนถึงข้างบนนะครับเดิมหมดนะครับน็อตไม่มีแม้แต่ขยับ นะครับน็อตไม่มีแม้แต่ขยับนะครับและเป็นรถเดิมจริงๆดูนะครับดูมันไม่ใหม่ได้ยังไงอันนี้ครับดูนะครับเนี่ยเนี่ย นะครับแล้วบางคนบอกว่ามันเป็นพื้นพื้นไม้หรือเปล่านี่ไม่ใช่นะครับนี่เป็นพรมนะครับ เห็นไหมครับอย่างดีนะครับจากโรงงานนะครับเห็นไหมครับเนี่ย แล้วตัวนี้นะครับตัวขันยางอะไหล่นะครับยังไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะครับแล้วดูขอบนะครับดูขอบเป็นอลูมิเนียมนะครับดูขอบนะครับซีลยางอย่างดีหัวน็อตไม่มีบินมาครับให้ตากล้องซูมเลยนะครับตั้งแต่คนขับ นะครับเห็นไหมครับพวงมาลัยนะครับลายนะครับยังชัดเจนอยู่ ลายยังชัดเจนอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่มันยังไม่เงาเพราะว่ารถมันวิ่งน้อยนะครับอันดับแรกนะครับมีนะครับจอตัวนี้นะครับเล่น ซี ดี ดี วี ดี ได้นะครับของ เจ วี ซี นะครับติดมากับตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับรับฟังวิทยุอะไรได้ต่างๆนะครับมี ยู เอส บี นะแล้วก็ระบบนะครับระบบแอร์ก็ไม่ซับซ้อนนะครับตรงตัวทำสัญลักษณ์มานะครับเข้าใจง่ายนะครับเป็นลูกบิด เป็นลูกบิดแล้วนะครับไม่เหมือนรุ่นเก่า มานะครับเกียร์นะครับเป็นระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดของโตต้า นะแล้วก็คอนโซลจะเป็นคอนโซลสีดำยังเงาสนิทใหม่มากใหม่ทุกจุด นะครับแล้วก็จะเป็นแอร์แบ็กทั้งสองฝั่งขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับไปดูข้างหน้านิดนึงเริ่มตั้งแต่ตะเข็บข้าง นะครับน็อตไม่มีขยับสีเดิมนะครับสีภายในจะต้องเป็นสีด้านนะครับ สีภายในต้องเป็นสีด้านนะครับน็อตฝาโปร่งไม่มีขยับ น็อตต้องไม่คมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นกาวจากโรงงานมานะครับหม้อพักน้ำน้ำยาจากโรงงานมีมอกแปะ นะครับวันนี้ผมขออนุญาตตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ